ชีวิตน้อยๆของท้าวไซ ช่างแสนสุขใจสไลไปทั่วตำบล ที่ไหนงานบุญประเพณีไปทุกแห่งหน ถามดูผู้คนเขาจะรู้จักท้าวไซ
อดที่จะถ่ายรูปไว้ไม่ได้
ท้าวไซคำเลาะสไลไปทั่วไม่เคยปวดหัวมองดูหน้าพิสมัย
เพราะด้านหลังนะ คือ ภูเขาที่เรียกว่าตาดไฮใหญ่ นั้น
หายทุกข์หายโศกหายกังวลใจ
โอกาสที่จะมาถ่ายรูปกับวิว คุณจะต้องเดินข้ามมาที่บาพาจารย์ก่อนนะ
หากท่านสไล
ถ้าไม่มาบาพาจารย์จ้างก็ไม่เห็นวิวสวย
ไปกับท้าวไซคำล้อ
ผมไม่อยากชวนพวกมาถ่ายอีเวนต์นะ
ชีวิตแสนด
พวกีมา
ท่องไปกินไป
จะจัด
สนุกสดใสหน้าตาล้อหล่อ
กิจกรรมอื่นๆได้หรือ จะ ถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
หุ่นก็น่ารัก
ลองมาที่นี่ดูนะ
สาวสาวอยากเคลียร์คลอ
แล้วคุณจะรู้ว่ามันสวย
พะเนาพะนอ ซบอกท้าวไซ ท้าวไซคำเลาะสนุกสนานหัวใจชื่นบานสุขสมฤทัย อยากมีความสุขโปรีตามมาไวๆไปกับท้าวไซคำเลาะชื่นใจจังเลย ชีวิตแสนดีท่องไปกินไป สนุกสดใสหน้าตาล้อหล่อ หุ่นก็น่ารักสาวสาวอยากเคลียร์คลอพะเนาพะนอซบอกท้าวไซ ท้าวไซคำล้อสนุกสนานหัวใจชื่นบานสุขสมฤทัย อยากมีความสุขโปรีตมาไวๆไปกับท้าวไซคำเลาะชื่นใจจังเลย ตะวันลาลับไป จากแนวไพรเขาภูพานสายลมผ่านเหตุการณ์ล่วงลับไป ในเมฆา นั่งมองทุ่งสีทองเลื่อมเรืองรองงามระยับตา แนวไพรพงพานา นั่นบ้านป่าไม้ของเรา ผู้ผ่านลาลับตา ราตรีม มองนับดาว ตะวันหายพรั่งพราวเหลือดวงดาวอยู่ดวงเดียว
ตีข้ามหลุมมา
ดวงเดือนจะลาลับ
ระยะเท่ากันประมาณ 130 140 หลา
หิ่งห้อยวับ วาวหรือเปล่าเปลี่ยว
แต่ฝีมือ
สุขใจ ได้ท่องเที่ยวลอล่องไป
ไม่เท่ากัน <laughs> ตกน้ำก็มี
ในภูพาน งามนักงามนา
เข้า ลานหินบะพาจาร
แห่งสกล
นี่แหละลานหินบะพาจาร
คนกล่าวขานอารยธรรมมีมานาน
เดี๋ยว ไปตามลูกกอล์ฟก่อน
สุดเบิกบานไทยสกล
ตะวันเริ่มจะตกแล้ว
มองฟ้ามองน้ำมองหนองหานภูพานนายนสุขใจ ได้เที่ยวชม ธรรมชาติงามสกลนคร งามนักงามนา แห่งสกล คนกล่าวขานอารยธรรมมีมานานสุดเบิกบานไทยสกล มองฟ้ามองน้ำมองหนองหานภูพานนายนสุขใจ ได้เที่ยวชม ธรรมชาติงามสกลนครธรรมชาติงาม สกลนคร สกลนี่มันงามอะไร
ใกล้จะ6 โมงแล้ว พระอาทิตย์ตกแล้ว ก็จะเล่นข้ามน้ำไป มีธงด้วยนะครับ สนามของเราเริ่มมาตรฐานแล้ว เอากระสอบปุ๋ยกระสอบปูนซีเมนต์ มาเป็น ตัวธงนะครับแล้วก็หลุมโน้นนะครับ ที่เห็นนะ นี่แหละครับคือเป้าหมายของเรา ที่จริงสวยนะครับข้ามน้ำครับ นี่ก็สวยเหมือนกัน
หัวใจของผมนั้นมันสีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล หากใครเยี่ยมเยือนแล้วจะสุขใจล้น สีเมืองสกล นั้นคือสีคราม หัวใจของผมนั้นมันสีคราม อยากบอกคนงาม สีครามนั้นอยู่วางใจ คิดถึงคนดี อยากร่วมชีวีกับสามวัย คิดถึงด้วยใจ อยากให้มาเยี่ยมสกล ครามเอ๋ยครามงามอยู่ในใจจิต ดังเนรมิตจากเทพเบื้องบน ครามฟ้าความดินทวิน